ทองลงหุ้นมีความเสี่ยงลงทุนอะไรดีในภาวะแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นสัปดาห์ที่ผันผวนพอสมควรเลยนะครับจากการมาของเรียกได้ว่าแซงทางโค้งนะครับของเหยี่ยวที่ชื่อว่าเควินวอลนะครับหลังจากที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการประกาศให้เควินวอลนะครับเป็น Fed Chair คนถัดไปนะครับซึ่งเรียกได้ว่ามีความ hawkish กว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับก็เลยส่งผลให้กลุ่มสินทรัพย์นำโดยกลุ่มของทองคำแล้วก็แร่เงินเนี่ยปรับตัวลงแรงในรอบหลายปีนะครับเช่นเดียวกับในฝั่งของตลาดหุ้นเอเชียแล้วก็ฟิวเจอร์ของตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็มีทิศทางที่ปรับตัวลงเช่นกันนะครับในภาวะแบบนี้เราควรลงทุนอะไรนะครับก็วันนี้นะครับทางบลจ. XSpring ขอแนะนำการลงทุนในตราสารหนี้ตลาดเกิดใหม่นะครับหรือว่า Emerging Market Bond นะครับด้วยปัจจัยหลัก 2 ข้อนะครับข้อที่ 1 ดอกเบี้ยของตราสารหนี้ในกลุ่มตลาดเกิดใหม่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในระดับที่น่าสนใจมากกว่าประเทศพัฒนาแล้วนะครับ2นะครับเงินเฟ้อของประเทศตลาดเกิดใหม่เนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำเปิดทางให้ธนาคารกลางเนี่ยสามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้และก็จะได้ประโยชน์ในมุมของ Capital Gain ต่อกองทุนนะครับทางบลจ. XSpring นะครับขอแนะนำลงทุนในกองทุน XEM Bond นะครับหรือว่ากองทุนเปิด XSpring Emerging Market Bond Fund นะครับที่ลงทุนในกองทุนหลัก Blue Bay Emerging Market Bond Fund นะครับเพื่อลดความผันผวนให้กับพอร์ตในช่วงนี้ครับ
คำเตือน ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยง ก่อนตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีต หรือผลการเปรียบเทียบผลการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับกองทุนรวมมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต